สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยได้โทรศัพท์มือถือ vivo v5 มานะคะ เขาบอกว่ากล้องเนี่ยเทพมากๆนะคะ เพราะว่ากล้องหน้าเนี่ยเอาใจขาเซลฟี่แบบสุดๆนะคะ ให้ความละเอียดกล้องหน้ามาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะคะ ใช่แล้วฟังไม่ผิดแน่นอนค่ะ ให้ความละเอียดกล้องหน้ามาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลังนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ วันนี้เนี่ยแอมก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปเซลฟี่กับตัว vivo v5 นะคะแล้วก็มาดูว่าเครื่องนี้เนี่ยเขาเซลฟี่ได้สวยขนาดไหน แล้วก็มีโหมดการใช้งานอะไรให้เราได้เลือกใช้บ้าง ไปดูกันเลยค่ะ สิ่งแรกที่จะต้องทำเลยก็คือ เปิดโหมด Beauty ขึ้นมา แล้วก็ แบบนี้เลือกไปเลยระดับ หนึ่งร้อย นะคะ เพื่อให้หน้าที่อยู่ในกล้องขณะที่เพื่อนๆกำลังดูแอม reivew อยู่หน้าสวยสุดๆไปเลย <laughs> ถ้าดูจากหน้าตาตอนนี้นะคะ ที่แอมเปิดตัวกล้องเอาไว้ เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีโหมดการใช้งานอยู่ สาม โหมดด้วยกันนะคะ ก็คือโหมด Beauty ที่แอมกำลังเปิดอยู่ตอนนี้นะคะ มีโหมดถ่ายภาพแบบปกตินะคะ แล้วก็มีการบันทึกวิดีโอนั่นเอง โหมด Beauty ของตัว vivo v5 นะคะ จัดหนักมาก หนึ่งร้อย ระดับนะคะ ก็จะ Beauty ขนาดไหนเนี่ย แต่ระดับร้อยเนี่ยตาโตมากเลยนะคะ ดูตาแอมเนี่ยจะแบบทะลุออกมานอกเบ้าอยู่แล้ว ก็ใน หนึ่งร้อย ระดับเนี่ยจุดที่เหมาะสมนะคะ จริงๆ สัก สามสิบสี่สิบ เนี่ยโอเคแล้วนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าไม่เปิดเลยอยู่ที่ระดับศูนย์เนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วก็ยังสวยเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยถ่ายรูปออกมาแล้วแบบหน้าใสมาก แค่มันไม่ได้เนียนเท่ากับตอนที่เราเปิดโหมด Beauty นั่นเอง ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆนะคะ เพราะว่าตัวกล้องปกติเนี่ยก็ถ่ายรูปได้สวยแล้ว ไม่ได้ปรับได้แค่ระดับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีปุ่มย้อนกลับอยู่ข้างล่างตรงนี้ กดปุ่มไปที่ปุ่มย้อนกลับนะคะ แล้วก็กดไปที่ระบุเองตรงหน้าจอนะคะ ก็ยังปรับในส่วนของผิวเนียน ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่า เพราะว่าเสื้อแอบเป็นสีขาว เอ อ่ะ นี่เห็นไหมก็จะมีตัวหนังสือขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เห็นเดี๋ยวก็ลองลองดูใกล้ๆแล้วกันนะ ก็จะมีเป็นผิวนวลตาโตแล้วก็ใบหน้าเรียวนะคะ คือสามารถมาปรับแยกได้นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย ระดับเช่นเดียวกัน อันนี้อยู่กลางๆนะคะ ทุกอันเลย นี่ก็อยู่ที่ระดับ ห้าสิบ นั่นเอง สามารถมาปรับได้ถ้ามองไปที่มุมซ้ายเนี่ย ก็จะเห็นเป็นรูปหลอดไฟแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้เราถ่ายรูปเซลฟี่ได้แบบสวยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับ Moonlight Flash นั่นเองนะคะ ส่วนจะใช้ให้มันได้ผลจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะใช้ Flash ตัวนี้นะคะ แนะนำว่าให้ถ่ายรูปที่อยู่ในที่มืดๆ แล้วก็แสงมันน้อยมากจริงๆนะคะ อันนี้เนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ามาถ่ายรูปออกมาได้สวยมากจริงๆ แต่ว่าถ้าเป็นแสงปกติอย่างแสงตอนนี้ที่เรากำลังถ่ายอยู่นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเปิดเป็น Moonlight Flash ขึ้นมาอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่เห็นข้อแตกต่างนะคะ แต่ว่าตรงนี้น่าสนใจมากๆนะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่ามีการตรวจจับแยกเพศ เพศผู้เพศเมีย ไม่ใช่ เพศชายเพศหญิงนะคะ อันนี้ถ้ากดเปิดไว้แล้วนะคะ ใช้ได้กับโหมด Beauty นะคะ ถ้าเกิดว่ามันจับหน้าได้เนี่ยว่าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยหน้าของเราก็จะสวยระดับโอเวอร์มากๆนะคะ อย่างเช่นแบบตาโตผิวเนียนหน้าเรียวเวอร์ๆนะคะ แต่ว่าถ้าเขาตรวจจับได้ว่าเป็นผู้ชายเนี่ยเขาจะเอาความสวยให้เราเนี่ยอยู่ในระดับที่แบบพอดีเหมาะสมกับความเป็นผู้ชายนั่นเอง อย่างผู้ชายเนี่ยเขาก็ไม่ต้องการตาโตใช่ไหมคะ จะมีผิวเนียนขึ้นมานิดนึงนะคะ ดึงหน้าให้แบบดูเหมือนมีแบบโบท็อกอยู่ในหน้านิดนึงนั่นเองก็คือมันสามารถแยกได้ระหว่างชายแล้วก็หญิงนะคะอันนี้ถือว่าเป็นความสามารถพิเศษของตัวกล้องอันนี้ละกัน ก็จะมีฟิลเตอร์ให้เลือกใช้มากมายนะคะ เผื่อใครที่แบบว่าไม่ชอบโหลดให้แอปพลิเคชันแต่งรูปมันรกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาใช้จากจุดๆนี้ก็ได้นะคะ มีอยู่หลายอันด้วยกันสามารถเลือกได้เลย แล้วก็นอกจากฟิลเตอร์นะคะ มีเป็นลายน้ำด้วย ลายน้ำเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบมากนะคะ อย่างเช่นอันนี้เปิดเป็นภาษาไทยอยู่เนาะชื่อมันก็จะแบบงงๆนิดนึง ก็มีเวลา เวลาเนี่ยก็จะหมายถึงเป็น location ต่างๆ ที่เรากำลังจะถ่ายรูปในตอนนั้นนะคะ ก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่แบบไปเที่ยวอาจจะเปิดเป็นแบบถ่ายรูปโดยใส่ลายน้ำว่าเฮ้ยเรากำลังอยู่ที่นี่นะคะ อย่างตำแหน่งของแอมเนี่ยเห็นไหมคะ อยู่ที่ตรงจตุจักรนะคะ แล้วก็ขึ้นเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ก็คือตอนนี้ที่กำลังถ่ายอยู่นั่นเอง เดือน สิบเอ็ด นะคะ เผื่อเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เลือกลายน้ำแล้วก็เพื่อบันทึกว่าวันนี้เราไปเที่ยวที่นี่นะ วันนี้เดือนนี้นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นลายน้ำของการเดินทาง อันนี้ก็เอาใจคอคนที่ไปเที่ยวเหมือนกันนะคะ ก็จะมีให้เลือกต่างๆ มี Let's go อันนี้น่ารักมากนะคะ ต่อมาเป็นหมวดอาหาร อ่า ก็สมมติว่าไปนั่งแบบร้านกาแฟชิลๆอะไรอย่างนี้ เราจะอาจแบบใส่ลายน้ำเป็น Coffee Time อะไรประมาณนี้นั่นเอง มีแฟชั่นด้วย แฟชั่นนี่คืออะไรคะ แฟชั่นนี่ก็จะเหมือนแบบเป็นแบบคำพูดของเรานั่นเอง คำพูดของเราเช่นแบบ oh my god อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบหัวเราะหนักมากอะไรอย่างนี้ amazing อะไรอย่างนี้ค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยน้ำใจแปลเป็นไทยได้แบบว่างงนิดนึงนะคะ ก็น้ำใจกดมาก็เป็นรูปหัวใจนะคะ เอาไว้ใส่ในรูปนั่นเอง ตัวลายน้ำเนี่ยขยับไม่ได้นะคะ เราใช้การโยกหน้าของเราแทนนะคะ <laughs> อย่างลายน้ำอันนี้เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเลยนะ เนี่ยคาดหน้าไปเลยก็ใช้การโยกหน้าของเราแทนไปไว้ที่อื่นนะคะ อาจจะแบบเฮ้ยใครมีแฟนถ่ายกับแฟนนี่ไงอยู่ฟากนึงอีกคนนึงอ่ะแฟนสมมติอันนี้คือแฟนใช่ไหมถ่ายกับแฟน อันนี้คือหน้าแฟนก็เออถ่ายด้วยกันอย่างนี้นะคะ ก็อยู่ระหว่างตรงกลางนั่นเอง เราถ่ายรูปออกมาเสร็จแล้วเนี่ยอยากไปปรับแต่งเพิ่มเติมทำได้ไหมทำได้นะคะ ก็ลูกเล่นของตัวกล้องเนี่ยไม่ได้หนักมากไม่ได้มีฟิลเตอร์เยอะมากนะคะ เพราะว่าจะเน้นไปในทางเซลฟี่มากกว่า แต่ว่าหลังจากถ่ายรูปไปแล้วเนี่ย after ของการถ่ายรูปเนี่ย เอ้ย มีฟิลเตอร์ มีลูกเล่นให้เล่นเยอะมากๆเลยนะคะ พอมาดูที่รูปที่อยู่ในอัลบั้มใช่ไหมคะ ก็จะมีแบบปุ่มแชร์นะคะ ปุ่มลบอะไรอย่างนี้ ก็จะมีฟิลเตอร์ให้ใส่ด้วย กดเข้าไปนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นั่นเอง อันแรกเนี่ยก็คือเมื่อกี้นะคะ แอมกดไปที่ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์เนี่ย ถ้าเกิดไว้ในตัวกล้องเนี่ยมีแค่ เก้า อันเท่านั้น แต่ว่าในนี้เนี่ย Infinity มีแบบเยอะมากนะคะ อย่างแรกก็คือภาพคน ภาพคนเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ เช่นแบบเป็นธรรมชาติอย่างนี้นะคะ ยุ่งยากใช้เราลองใช้ภาษาอังกฤษไหมคะ <laughs> อันนี้พออ่านแล้วงงๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ อ่า นี่ก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็นในโหมดของภาพคนจริงๆแบบปกติก็สวยแล้วนะ ยุ่งยากก็ก็โอเคก็สวยดียุ่งยากก็ใช้ได้ อ่ะมีอาหารด้วยลองให้หน้าของเราเนี่ยเป็นอาหารดูไหมคะ อ่ะเป็นอาหารที่มืดมัว อาหารที่มืดมัว เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นะคะ เป็นอาหารที่อ่อนหวาน อ่าฟิลเตอร์ก็จะประมาณนี้ เป็นอาหารที่หอมกรุ่น โอเค โอเค ต่อมาก็จะเป็นภาพยนตร์นะคะอันนี้แอมคิดว่าน่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบวินเทจใส่แบบฟิลเตอร์เป็นฟิล์มฟิล์มเข้าไปนั่นเอง เฟื่องฟูล้างนะคะ แฟชั่น ชื่อเขาน่ารักมากเลยนะคะ แปลเป็นไทยได้น่ารักทุกอันนะคะ วันนี้นะคะแอมต้องขอจบการ reivew กล้องหน้าของตัว vivo v ห้า ตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็อยากให้ reivew เพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับตัวนี้นะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ หรือว่ามีปัญหาอยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องกล้องนะคะ ของตัวนี้เนี่ยสอบถามไว้ได้เลยที่คอมเมนต์ด้านล่างนั่นเองนะคะ ส่วน reivew ฉบับเต็มไม่ต้องกลัวเดี๋ยวทำให้ได้ดูอยู่แล้วนะคะ แบบเต็มๆเลยใน channel ของเรานั่นเองกด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ